สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ หก มีนาคมนะคะ ว่าลักษณะอากาศจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัย จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่แจ้งเตือนว่าคลิปของนุ้ยมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ หก มีนาคมกันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ค่ะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นค่ะจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลางร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ ภาคตะวันออกร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดค่ะ สำหรับภาคใต้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางค่ะ จากประเทศจีน คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในเย็นนี้ค่ะ วันที่ หก มีนาคม และก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ เจ็ด มีนาคม และขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ รวมถึงมีฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะคะ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบในวันนี้นะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ คลิปนี้นุ้ยไปก่อนและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย